ข้อที่หกนะคะ จงจับคู่ฟังก์ชันในแต่ละข้อต่อไปนี้กับกราฟในข้อกอไก่ถึงจอจาน อันนี้นะคะก็คือในข้อนี้เนี่ยเขาจะกำหนดรูปแบบสมการมาให้นะคะ แล้วก็กำหนดกราฟมาให้ห้า ห้า ห้ากราฟนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าให้จับคู่ระหว่างสมการและรูปของกราฟเหล่านี้นะคะ วิธีการคิดง่ายๆนะคะก็คือ ดูว่า เอ่ออันไหนเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือว่าฟังก์ชันลดก่อนนะคะ เพราะว่ารูปแบบของสมการเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเป็นฟังก์ชัน รูปแบบของกราฟเนี่ยจะทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือลดนะคะ โดยเราจะดูฟังก์ชันเพิ่มลดได้ยังไงนะคะ ก็คือ จากฟังก์ชัน exponential เนี่ยคือรูปแบบกราฟเป็น y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะคะ ถ้า a มากกว่าหนึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้า a อยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันลด นะคะ อันนี้คือการดูจากสมการนะคะ แต่ถ้าเกิดดูจากรูปแบบกราฟก็คือ ถ้าเกิด เป็นกราฟแบบนี้นะคะ จากซ้ายไปขวาเนี่ย เราจะดูจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ กราฟมีลักษณะโค้งขึ้นแบบนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แต่ว่าถ้าเกิดจากซ้ายไปขวาเนี่ย กราฟเป็นแบบนี้นะคะ กราฟมีลักษณะลดลงถือว่าเป็นฟังก์ชันลดนะคะ ก็อันนี้คือการดูจากกราฟ อันนี้คือการดูจากสมการนะคะ แล้วก็เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็ ลองมาดูในข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า y เท่ากับห้ายกกำลัง x a จากถ้าเราเทียบกับรูปแบบของสมการ y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะคะ a ในข้อนี้จะคือห้า ซึ่ง a เนี่ยมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วจากข้อสอง y เท่ากับห้ายกกำลังลบ x ข้อนี้ต่างกับข้อหนึ่งคือ x เนี่ยมีเครื่องหมายลบอยู่ แต่จากสมการที่เราดูนะคะ x เนี่ยจะไม่ x จะไม่มีเครื่องหมายลบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงสมการนี้ให้ x เป็นบวกก่อนนะคะ ก็คือ ใช้กฎของสมบัติของเลขยกกำลังเข้ามาช่วยนะคะ จะได้เป็น y เท่ากับ ห้ายกกำลัง ลบหนึ่ง x อย่างนี้นะคะ ซึ่งก็ได้เป็นหนึ่งส่วนห้ายกกำลัง x เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็พบว่าค่า a มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนห้า ในข้อที่สองนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อ่ะขอโทษค่ะ เป็นฟังก์ชันลดนะคะ เพราะว่า a เนี่ยเป็นหนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้าเนี่ยมีค่าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่สาม y เท่ากับห้ายกกำลัง x บวกสาม ข้อนี้ a คือห้านะคะ เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ต่อมาข้อที่สี่ y เท่ากับห้ายกกำลัง x ลบสาม ตรงนี้ห้ายกกำลัง x ลบสาม ก็คือห้ายกกำลัง x ส่วนห้ายกกำลังสามนะคะ ซึ่ง ถือว่า a เนี่ยเท่ากับห้านะคะ ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะคะ เราจะดู a เนี่ยตรงตัวที่มียกกำลัง x ติดอยู่นะคะ แล้วข้อห้านะคะ y เท่ากับห้ายกกำลัง x บวกหนึ่งลบสี่ ข้อนี้ก็คือ y เท่ากับห้ายกกำลัง x ส่วนห้า ลบสี่ อย่างนี้นะคะ a ก็คือห้านะคะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ อันนี้คือเราดูในรูปแบบของสมการก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดเราดูใน รูปแบบของกราฟบ้างนะคะ ข้อกอไก่เขากำหนดกราฟมาให้แบบนี้ จากซ้ายไปขวาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีลักษณะลดลงนะคะ คือเป็นรูปแบบเหมือนอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นฟังก์ชันลดนะคะ แล้วก็ต่อมาข้อขอไข่ กราฟเนี่ยมีลักษณะจากซ้ายไปขวามีลักษณะเพิ่มขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นะคะ ต่อมา ข้อคอควาย กราฟซ้ายไปขวามีลักษณะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่ม แล้วก็ข้ององู จากซ้ายไปขวากราฟมีลักษณะเพิ่มขึ้น เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ข้อจอจาน จากซ้ายไปขวากราฟมีลักษณะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นโค้งขึ้นแบบนี้ ถือว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม จากการที่เราดูทั้งสมการและรูปแบบของกราฟนะคะ จะพบว่ามีข้อเดียวเท่านั้นที่เป็นฟังก์ชันลด ก็คือกราฟในรูปกอไก่นะคะ แล้วก็ข้อสองเป็นฟังก์ชันลด เพราะฉะนั้นเราก็จับคู่ได้หนึ่งคู่แล้วนะคะ คือข้อสอง ตอบกอไก่ นะคะข้อสองตอบกอไก่ อย่างนี้นะคะ ต่อมา เราก็สามารถทำการเช็คคำตอบได้นะคะ คือจากรูปกราฟนี้เนี่ยเขาบอกว่า กราฟนี้ผ่านจุดลบหนึ่ง ห้านะคะ ก็คือผ่านจุด x เท่ากับลบหนึ่งผ่านจุด y เท่ากับห้า ซึ่งถ้าเราแทนจุดลบหนึ่ง ห้าไปในสมการนี้ ไปในสมการ y เท่ากับห้ายกกำลังลบ x คำตอบจะต้องสมการจะต้องเป็นจริงนะคะ เราก็ลองแทนดู y คือห้าเท่ากับห้ายกกำลังลบหนึ่งลบ x ลบ x ก็คือลบลบหนึ่งนะคะก็ได้เป็นห้าเท่ากับห้ายกกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นก็สมการเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบได้แล้วนะคะว่าข้อสองจับคู่กับกอไก่นะคะ ต่อมา ก็มาดูกราฟในข้อ หนึ่งนะคะเขาบอกว่า y เท่ากับห้ายกกำลัง x y เท่ากับห้ายกกำลัง x ถ้าเราเอาจุดที่มันผ่านในแต่ละกราฟไปแทนนะคะ ก็จะ จะต้องดูว่าจุดไหนเนี่ยแทนไปแล้วแล้ว สมการของกราฟสมการนั้นเป็นจริงนะคะเหมือนกับที่เราแทนในข้อสองไปแล้วนะคะแต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะต้องเสียเวลามากเลยเพราะว่าจะต้องคิดทั้งสี่ สี่สมการนะคะแล้วยังมีข้อสามข้อสี่ข้อห้าอีกก็คือต้องคิดอีก คิดเลขอีกเยอะนะคะดังนั้นวิธีการที่ง่ายกว่านั้นคือ เราควรจะดูกราฟก่อนนะคะ ดูกราฟเหล่านี้ว่าเราคิดสมการออกมานะคะว่าเป็นสมการอะไร เสร็จแล้วเราก็จะได้ เอามาจับคู่กับสมการแบบนี้นะคะจะง่ายกว่า ก็ ลองมาดูในข้อขอไข่นะคะ เอ่อ กราฟนี้เนี่ยผ่านจุด สาม หนึ่ง ผ่านจุดสาม หนึ่งก็คือ จาก y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะคะ เราแทนจุดสาม หนึ่งลงไปก็คือ x เท่ากับสาม y เท่ากับหนึ่ง หนึ่งเท่ากับ a ยกกำลังสาม ว่าตรงนี้นะคะว่าหนึ่งเท่ากับ a กำลังสามเราจะได้ออกมาว่า a เท่ากับหนึ่ง แต่ว่า จากข้อกำหนดของ สมการฟังก์ชัน exponential นะคะคือ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ใช่ไหมคะ a จะต้องมากกว่าหนึ่งเออขอโทษค่ะ a จะต้องมากกว่าศูนย์และ a ไม่เท่ากับหนึ่ง อันนี้คือข้อกำหนดที่สำคัญนะคะ แต่ว่าข้อนี้เนี่ยเราคิดออกมาได้ a เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ใช่แน่นอนนะคะรูปแบบของสมการจะต้องไม่ใช่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x อย่างเดียวแน่นอน คือแล้วก็เราก็มาดูใน choice ของเรานะคะคือจะพบว่า จะมีรูปแบบธรรมดาแบบนี้นะคะแล้วก็มีสามบวกเพิ่มหรือว่ามีทำอะไรกับ x นะคะหรือว่ามีทั้งลบบวกลบเพิ่มแล้วก็มีการ เอา x ไปบวกจำนวนใดๆเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วแต่ละข้อเนี่ยจะพบว่า ทุกข้อ a เท่ากับห้าหมดเลยนะคะณจุดนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้ a เท่ากับห้าหมดเลยอย่างนี้เนี่ยเราก็ลองแทนค่า a เท่ากับห้าไปในสมการของเรานะคะ ก็คือ y เท่ากับห้ายกกำลัง x นะคะ ถ้าเกิดเป็น y คือหนึ่งนะคะ x คือสามอย่างนี้สมการจะไม่เป็นจริงใช่ไหมคะหนึ่งเท่ากับห้ายกกำลังสาม ดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้นะคะก็ต้องดูว่า คือ a เนี่ยเท่ากับห้าแน่นอนตรงนี้ต้องเป็นเลขห้าแน่นอนไม่สามารถเปลี่ยนได้ x เนี่ยต้องเป็นสามแน่นอน แล้วก็ y ต้องเป็นหนึ่งแน่นอนดังนั้นเราจะสามารถทำการบวกลบเพิ่มตรงนี้ก็ได้หรือว่าทำการบวกลบเพิ่มตรงสามนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเราบวกลบเพิ่มตรง ข้างหลัง a ยกกำลัง x นะคะหรือว่าข้างหลังห้ายกกำลังสามเนี่ย ก็คือเราจะต้องเอาหนึ่งเท่ากับห้ายกกำลังสามลบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สมการก็จะกลายเป็น y เท่ากับห้ายกกำลัง x ลบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะซึ่งจากอันนี้เนี่ยไม่มีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องลองมาบวกลบตรงสามดูนะคะก็จะได้เป็นหนึ่งเท่ากับห้ายกกำลังสามลบสามนะคะเพราะว่า ห้ายกกำลังศูนย์เท่านั้นจึงจะได้หนึ่งใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้สมการออกมาแล้วว่า y เท่ากับห้ายกกำลัง x ลบสามนะคะโดย x กับ y เป็นตัวแปรที่เราแทนเข้าไปและ a เท่ากับห้าแน่นอนแบบที่เรารู้แล้วจากสมการเหล่านี้นะคะ จากสมการที่เขากำหนดมาให้นะคะ อย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น กราฟในข้อขอไข่ก็คือ y เท่ากับห้ายกกำลัง x ลบสามนะคะในข้อสี่นั่นเอง อ่าเสร็จแล้วก็มาดูข้อคอควายต่อ คอควายนะคะเป็นกราฟรูปแบบธรรมดาผ่านจุดศูนย์หนึ่งนะคะก็คือ ถ้ากราฟผ่านจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยเราจะถือว่าจะต้องเป็นรูปแบบ y เท่ากับ a ยกกำลัง x แน่นอนนะคะเป็นรูปแบบหลักของฟังก์ชัน exponential เลยไม่มีการมาทำอะไรเพิ่มเติมและผ่านจุดศูนย์หนึ่ง และจากสมการที่เขากำหนดมาให้นะคะแบบที่บอกว่า a เท่ากับห้าทุกข้อใช่ไหม ดังนั้นเราก็ได้ว่า a y เท่ากับ ห้ายกกำลัง x เราก็ลองแทนค่าเพื่อตรวจคำตอบนะคะ y คือหนึ่ง ห้ายกกำลัง x คือศูนย์นะคะ เพราะว่ากราฟนี้ผ่านจุดศูนย์หนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งเท่ากับหนึ่งถูกต้องนะคะดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็ตอบได้เลยว่าเป็นกราฟ y เท่ากับห้ายกกำลัง x นะคะ ข้อหนึ่งก็จะจับคู่กับกราฟในข้อคอควาย ต่อมา กราฟงองู เป็นรูปแบบอย่างนี้นะคะ กราฟผ่านจุด สุเอ่อ กราฟผ่านจุด ศูนย์ หนึ่ง และลบหนึ่ง ลบสามนะคะ อันนี้คือจุด ศูนย์ หนึ่ง เป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่า เอ่อ มีการกระทำกับกราฟที่นอกจาก กราฟจะไม่ใช่แค่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x ธรรมดาแล้วนะคะ เพราะว่ามีการมาผ่านจุดข้างล่างใต้กราฟนี้ด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้เราเหลือสอง choice แล้วนะคะ เราก็ลองแทน เราสามารถแทนจุดผ่านเข้าไปในสมการเหล่านี้ได้เลย เพราะว่าเหลือแค่สองกราฟแล้ว ก็ก็จะได้คิดเลขน้อยลงนะคะ ข้ององูผ่านจุดศูนย์ หนึ่งและลบหนึ่งลบสามใช่ไหมคะ จากกราฟข้อสาม ถ้าเกิดผ่านจุดศูนย์ หนึ่งนะคะ จากกราฟข้อสามนะคะ y เท่ากับห้ายกกำลัง x บวกสาม ถ้าผ่านจุดศูนย์ หนึ่ง y เท่ากับหนึ่ง ห้า ยกกำลัง x เท่ากับศูนย์บวกสาม จะได้เป็นหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะ เพราะฉะนั้นผิดนะคะ ไม่เท่ากัน เพราะว่าหนึ่งไม่เท่ากับสี่ ดังนั้นกราฟในข้อสามจึงไม่ใช่แน่นอน เราจึงจับคู่กราฟงองูกับข้อห้าได้เลยนะคะ แต่ว่าเราก็ควรจะทำการตรวจคำตอบก่อนนะคะ จากกราฟ y เท่ากับห้ายกกำลัง x บวกหนึ่งลบสี่อย่างนี้นะคะ ถ้าเราแทนจุดผ่านคือศูนย์ หนึ่งลงไป y เท่ากับหนึ่ง x คือศูนย์นะคะ ก็เป็นหนึ่งเท่ากับห้ายกกำลังศูนย์ บวกหนึ่งแล้วก็มาลบสี่ตรงนี้นะคะ จะได้เป็นหนึ่งเท่ากับห้าลบสี่ก็คือหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นจริง แล้วถ้าเกิดผ่านอีกจุดหนึ่งซึ่งก็คือจุดลบหนึ่งลบสาม เราก็แทนจุดลบหนึ่งลบสามไปในสมการนี้นะคะ จะได้เป็น ลบสามเท่ากับห้ายกกำลังลบหนึ่งบวกหนึ่งลบสี่ก็จะได้เป็นลบสามเท่ากับหนึ่งลบสี่นะคะ อันนี้คือห้ายกกำลังศูนย์นะคะ เป็นหนึ่งก็หนึ่งลบสี่ก็คือลบสามเพราะฉะนั้นลบสามเท่ากับลบสามถูกต้องนะคะ กราฟก็ผ่านจุดนี้ถูกแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็ตอบได้เลยนะคะว่าข้อห้าเนี่ยคู่กับกราฟงองูแน่นอน ต่อมาในข้อสุดท้ายข้อจอจาน ก็เหลือ choice เดียวคือ choice ข้อสามนะคะ ก็ตอบได้เลย แต่ว่าเราก็ควรจะเช็คคำตอบก่อนนะคะ ก็คือกราฟนี้ผ่านจุดศูนย์สี่เราก็เอาศูนย์สี่ไปแทนในกราฟข้อสาม ในสมการข้อสามนะคะ y เท่ากับห้ายกกำลัง x บวกสามผ่านจุดศูนย์สี่ นะคะ คือ y เท่ากับสี่ x เท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะได้เป็นสี่เท่ากับห้ายกกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งบวกสามนะคะ ก็ได้เป็นสี่เท่ากับสี่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลย จากการจับคู่จากโจทย์แนวนี้นะคะ เป็นการจับคู่ เราควรจะ เริ่มต้นด้วยการดูฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดจากสมการและจากกราฟนะคะ เพื่อที่จะสามารถตัด choice บาง choice ออกไปได้นะคะ อย่างอย่างในข้อนี้นะคะ ก็เราก็จะสามารถตอบข้อสองก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นฟังก์ชันลดเพียงอันเดียว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองดูกราฟที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็หาสมการของกราฟนั้นออกมา โดยการที่เราจะหาสมการของกราฟนั้นออกมาเนี่ย เราก็อาจจะมาดู choice เพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ว่าควรจะใช้ a เท่ากับเท่าไหร่ ใช้ เลขอะไรแทนลงไปนะคะ แล้วก็เมื่อจับคู่บางสมการอื่นๆกับกราฟบางสม เอ่อเมื่อจับคู่กราฟกับสมการในบางข้อได้เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เราก็เหลือ choice สักประมาณสองอันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเอาจุดผ่านของกราฟทั้งสองนั้นมาแทนในสมการดูนะคะ เพื่อเช็คว่าอันไหนถูกต้องนะคะ แต่วิธีการที่เราจะเอาจุดผ่านมาแทนในสมการ อย่างที่เราทำในข้อสามกับข้อห้าเมื่อกี้นะคะ เราควรจะทำก็ต่อเมื่อเหลือ choice ให้เลือกแค่สอง choice หรือว่าสาม choice นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปแทนในทุกข้อเลยเนี่ย จะเป็นการเสียเวลานะคะ ก็อย่างนี้นะคะก็ใช้หลายๆเทคนิคมารวมกันนะคะ ในการทำจับคู่ฟังก์ชัน นะคะ